สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Login นะครับ วันนี้เราจะไปตีบอสกันนะครับ เราจะไปกันกับจูนี่นะครับ ก็ไปลองมาแล้วครับ รอบนึงคือแบบรอบแรกมันก็ไปไม่ค่อยเป็นนะครับ ว่าจะเดินไปทางไหนยังไงจะเล่นยังไง อันนี้ก็
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มารอบที่สองนะครับสำหรับจูนี่ครับ
แรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ตอนแรกผมก็จะทำแบบคอนเทนต์ตีห้าตัวไม่ซ้ำนะครับ แต่จูนี่มันควรตีได้เยอะกว่านี้ ผมก็เลยมาอีกรอบครับ
สิบสอง
นี้เราก็จะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
จะมาสร้างเมืองทางแพงๆไว้นะครับ ก็จะไปที่สิบเอ็ดสิบนะครับ
สิบ
ผมไม่ได้ใช้เป็นหลุมดำไอ้แปลนเมืองคูณนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เราจะใช้หลุมดำไดเมนชันเพื่อคูณเมืองเอานะครับ
พิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย แปดเชิญพักผ่อนในห้องพักตาฉันแล้ว
จังหวะนี้คือศาสตร์สิบสองเลยนะครับ
สิบสอง
แล้วก็เอาหลุมดำลองก่อล้างครับ ตอนนี้ได้เอฟเฟกต์ย้ายเป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่พิเศษเราจะ เราจะไม่เล่นเมืองนั้นนะครับ เราจะเล่นเมืองเมืองนี้แทนครับ คือ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราจะศาสตร์สิบสองไปได้ครับ
ตาฉันแล้ว สอง เลือกหมายเลขพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แล้วจังหวะนี้ เอาหมวกบอสออกก่อนนะครับ อ้าว แล้วหมวกบอสหลุดครับ
ยอด
ก็จะใช้เป็นสเต็ปนี้นะครับ ก็วางหลุมดำไว้ที่ก่อล้างนะครับ ตอนนี้เราจะมาจัดให้เมืองมันแพงขึ้นนะครับ
ตาฉันแล้ว
ก็สาสิบสองไปอีกรอบครับ
สิบสอง
ก็บังคับย้ายครับ
ยอด กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สี่
แล้วบอสทอยไปที่สี่ตกมาที่เมืองเรานะครับ ก็คูณแปดสิบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้
แปด ยอด สี่ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ผมจะสาบสิบสองกับสิบไปนะครับ แล้วออกสิบเอ็ดครับ ที่จริงดักไม่ต้องมาก็ได้นะครับ มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเมืองจะแพงจริงๆเลยก็คือเมืองที่เราเล่นนะครับ
สิบสอง
เมืองที่เราเล่นเราจะจัดเป็นแบบหลุมดำเมืองคูณแบบวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันคูณแปดสิบครับ
ยอด ตาฉันแล้ว
ก็จะไปสิบสองนะครับ
สิบสอง
สิบสอง สิบเอ็ดได้หมดครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็กลับมาที่สิบเอ็ดนะครับ ที่เมืองเรา
สิบเอ็ด
บังคับเขาเยาะอีกรอบหนึ่งครับ
ยอด
ได้แค่ สาม บี นะครับ คือ มันได้น้อยครับ
สิบสอง ยอด หก
ก็ไม่รู้นะครับว่าจะถึง
ตาฉันแล้ว
ห้าสิบ บี หรือเปล่าครับ
สิบสอง
สาบไปหนึ่งรอบครับ แล้วก็ย้ายนะครับ
ยอด ตาฉันแล้ว
ไม่ไปนะครับ เพราะว่าเราต้องรีบทำเวลาครับ เราได้สาม แค่ สาม บี นะครับ แล้วเวลาก็หมดไปเรื่อยๆครับ
ยอด กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ตอนแรกก็คิดว่ามันจะตีได้นะครับ แต่ทีนี้แบบพอเรามาเล่นจริงๆนะครับ มัน
สิบสอง
มันตีไม่ได้ครับ มันไอพวกเกียวด้า พวก ไอ
เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ
เคที่อ่ะ นาเดียอะไรเงี้ยมันตีครั้งหนึ่งมันก็แบบ
ยอด
ไปสิบยี่สิบ บี แล้วอ่ะ แล้วทีนี้ตัวนี้มันตีได้แค่ สาม บี ครับ มันก็เล่น เล่นได้ประมาณนี้ครับ
หก ยอด แปด ตาฉันแล้ว
ก็สิบสองไปเหมือนเดิมครับ
สิบสอง ยอด
ตอนนี้ก็ ห้า turn สุดท้ายน่าจะ
ตาฉันแล้ว
เมืองแพงขึ้นนะครับ มาเป็น ห้าเกือบ หก บี ครับ
สอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ยอด ตาฉันแล้ว สิบสอง
แล้วจังหวะนี้
พัก
ทอย สิบสอง ล่วงเกาะไว้นะครับ มันมีออฟ ออกเกาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สิบสอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ยอด
ผมว่ามันจะหมดเวลากับตรงนี้นะครับ
สิบ
แล้วจังหวะนี้
สอง
ห้าสิบสี่ วิสุดท้ายครับ สิบสอง เลยครับ
สิบสอง
ไม่มานะครับ บอสติดหมวกนะครับ อันนี้คือเคสของบอสอีกที อีกทีนึงครับ
ไม่ติดสร้างแลนด์มาร์ค
เวลาแบบวินสุดท้ายอะไรเงี้ย บอส
เสี่ยงดู
บอส ไอ้บอสจะเก็บหมวกไว้ครั้งสุดท้ายนะครับ
สอง
แต่ที่แบบ เออ เราจะได้ ห้า บี อะไรประมาณเนี้ย หก บี บอสเอาหมวกไว้ใช้ตรงนี้นะครับ คือบอสมันฉลาดมันโกงๆขึ้นนะครับ
ตาฉันแล้ว สอง
ก็จบไปนะครับสำหรับ
โหย
อีโวไอตำนานจิ
ชนะแล้วเชียว
ตำนานจูนี่ตีบอสครับ ได้ไป สี่สิบสาม บี ครับ อันนี้คือ สุดแล้วนะครับสำหรับผม แต่อาจจะแบบเอาไอตัวบัตรเชิญในบัตรบัตรเชิญอะมาได้นะครับ ถ้ากลับไปยังพื้นที่พิเศษแล้วก็เหยียบเมืองอีก บางทีอาจจะเชิญติดนะครับ ต้องลองดูครับ แต่สำหรับผมก็พอแค่นี้นะครับสำหรับ จูนี่ อีกตัวหนึ่ง จะใช้เป็นตำนานนะครับ ตำนานคิมุนนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับตำนานคิมุนครับ ไอตัวที่แบบเออมันพอตีได้ก็ น่าจะเป็นนาเดียครับ เดี๋ยวนาเดียเราจะใช้เป็น ใช้คลิปหน้านะครับสำหรับ สำหรับนาเดียครับ เราก็ไปติดอัญมณีให้น้องก่อนนะครับ อัญมณีนะครับ ตอนนี้ก็ถอดอัญมณีห้าสิบเพชรนะครับ ก็ไปถอดกันได้นะครับ ใครมีอะไรก็สะสมไม่ได้ครับ เอาไว้ติดตัวใหม่อะไรเงี้ย ตัวไหนแบบไม่ได้เล่นก็ถอดไว้ก่อนครับ อันนี้เราก็ถอด เอามาใส่ให้น้องคิมุนนะครับ ใส่ให้สุดแล้วไปหยุดที่บอสครับ ก็มาลองกันดูนะครับว่าเราจะทำอะไรกับบอสได้ไหมครับ ไอ้คิมุนนี่มันเป็น debuff ล้วนๆเลยนะครับ คือหัวใจเต้นแรงก็ debuff แล้วก็ ไอ ตัวที่แบบไปติดตีนแมวอ่ะมันก็เป็น debuff นะครับ เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าไอตัว debuff ของคิมุนอ่ะมันจะใช้กับบอสได้ไหมครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
แต่สาบอ่ะสาบได้นะครับ debuff สาบก็เป็น debuff นะครับ
สิบ สร้างแลนด์มาร์ค double สอง
อืม
สิบ
ถ้า debuff ของน้องใช้กับ ใช้กับซาโฮไม่ได้ก็คือมีอย่างเดียวนะครับ ก็คือเตะนะครับ มีแค่นั้นครับที่ทำอะไรเขาได้ครับ อันอื่นก็ไม่มีนะครับ ไปแล้วครับ สิบสอง ครับ เราจะไป
double
ใช้ debuff กับเขานะครับ
เริ่มกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
สิบสอง อีกรอบนะครับ
double สิบสอง
นี่ก็ทำลายเมืองนะครับ กับเตะออกครับ
ตาฉันแล้ว ห้า
ตอนนี้ debuff ยังไม่ติดนะครับ
เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เราจะสร้างสองเมืองแพงๆไว้ก่อนนะครับ
สี่ สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้เรา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
เราจะทอยผ่านเขานะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาดูกันครับว่าเราจะใส่ debuff กับบอสได้ไหม เบิ้ลสองรอบแรกนะครับ ตอนนี้ก็ เตะออกนะครับ สังเกตดู
ตาฉันแล้ว
แล้วก็เบิ้ล ไม่เบิ้ล ทอยไปที่สี่นะครับ อันนี้เตะออกนะครับ ก็ debuff ก็ไม่ออกนะครับ สำหรับ
เจ๋งอะ
สำหรับความคิดผมนะครับ ไอ้ debuff debuff หัวใจเต้นแรงเนี่ย มันใช้กับบอสไม่ได้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด เสี่ยงดวง
ถ้า debuff ใช้กับบอสไม่ได้อย่างนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
แลนด์มาร์ค
ได้แต่เตะอย่างเดียวครับ อันนี้คือได้ได้โจมตีบอสได้แค่เตะนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
หนักกว่าจูนี่ครับ
พิเศษ แปด พิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แล้วแปนก็ไม่มีดูดด้วยนะครับ
สิบสอง
ผมว่าอาจจะไม่ได้พอ บี นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเป็นแบบนี้ครับ
สิบ ตาฉันแล้ว สิบสอง ตาฉันแล้ว
ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ได้แต่เดินไปเดินมาครับ ช่วงนี้
พิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เดี๋ยวเราจะวางกับดักไว้ ที่เกาะล้างนะครับ แล้วก็วางหลุมดำให้คิมุนมาที่เมืองนะครับ
แปด สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว ทีมมอบรางวัล
เราจะไปลองอีกรอบนะครับ คือจะได้หมดความสงสัยครับว่าเออมันใช้ใช้ไม่ได้ครับ
สิบสอง
เราก็จะไปอีกรอบนะครับ
เลือกฟังก์ชันพิเศษตาฉันแล้ว ห้า
ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์คเวลาใกล้จะหมดแล้วนะ แปด มาถึงได้ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ถ้าเอาเป็นดูดมามันก็ มันก็ยังจะดีกว่านี้หน่อยครับ ดูดกับเชิญนะครับ แต่ทางที่ดีก็คือไม่เอามาเลยดีกว่าครับ คิมุนครับ อันนี้คือตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ
Double สอง ตาฉันแล้ว แปด
เราน่าแบบ เออ เรา เราน่าจะทำลาย ทำลายลูกไฟได้นะครับ
สุดยอด
เพราะว่าลูกไฟมันหายครับ เวลาเราเดินไป
แปด ห้า ตาฉันแล้ว ห้า
แล้วออกห้าครับ
มาถึงได้โรบอท เหลืออีกไม่กี่ตาแล้ว Double สิบสอง
เราก็จะไปจบ
ตาฉันแล้ว
เกมกันเลยนะครับ
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ก็จบคูณสามไปครับ อย่าหาเอามาตีนะครับ สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
คลิปหน้าผมจะเอา เอา อีโวเกลด้านะครับ กับ ตัวหนึ่งอะไรนะ กับนาเดียนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ